สวัสดีค่ะ อากาศบ้านเรานะฮะไม่ว่าก่อนฝนจะตกหลังฝนตกยังไงมันก็ร้อนใช่ไหมคะ แต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้คุณหายร้อนคลายร้อนได้นั่นคือ พัดลมนะฮะซึ่งวันนี้ร้านไดกิของเราก็จะได้นำพัดลมรุ่นพิเศษราคาพิเศษมาแนะนำให้กับทุกๆท่านได้รู้จัก นั่นก็คือรุ่น OA-18D นะฮะมันดียังไงเรามาดูกันนะฮะรุ่นนี้นะฮะขนาดใบพัด 18 นิ้ว 5 แฉกนะฮะลมแรงไม่กระแทกที่สำคัญนะฮะสามารถที่จะปรับความสูงได้ นี่ปรับขึ้นได้นะฮะปรับขึ้นได้นะฮะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม เวลาคุณผู้ชมนะฮะซื้อพัดลมไปแล้วเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของใบพัดแตกใช่ไหมแต่รุ่นนี้ไม่ต้องห่วง เพราะอะไรรู้ไหมเพราะใบพัดจะไม่แตกมาดูกันว่ามันจะไม่แตกจริงหรือเปล่าทีมงานขอใบพัดด้วยนะฮะ อันนี้เคาะสุดแรงเลยนะฮะหรือท่านคิดว่าผมเคาะเบาเกินไป เดี๋ยวผมนี่ลงได้เลยนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมผมไม่ได้โกหกไม่ได้จกตาใครนะฮะวันนี้ราคาพิเศษจากราคาปกติ 1,990 บาท พิเศษสำหรับคุณนะวันนี้แค่ 799 บาทเท่านั้นเองนะฮะวันนี้ราคาพิเศษจริงๆนะถ้าคุณไม่สั่งถ้าคุณไม่ซื้อนี่คุณจะพลาดนะจากราคาปกติ 1,990 บาท วันนี้ในราคา 799 บาท มี 6 สีให้เลือกนะครับสีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีดำสีน้ำเงิน หรือจะเป็นสีเทาเหมาะกับสีไหน ถูกโฉลกกับสีไหนเลือกกันมาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ